ขอบคุณบอสนกพงศกรที่ปั้นจากดินให้มาเป็นดาวในวันนี้ พี่น้องค่ะก็คืออีกไม่กี่เดือนเนาะก็คือจะครบแล้วสำหรับหนึ่งปี ในการที่อีลาก็คืออาอายสกุณพรเด็กหญิงปวิรัตแข่งขันนั่นเองเนาะแข่งขันเออที่จะได้มาที่ได้มาอยู่ในองค์กรเสียงวิหกคณะหมอรำเสียงหกได้มาเป็นลูกบุญธรรมของบอสนก จนถึงทุกวันนี้อีกไม่กี่เดือนพี่น้องคะจะครบหนึ่งปีแล้วรู้สึกว่า อาอายสกุณพรพี่น้องรู้สึกว่าตั้งแต่ซาเบิงมาเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลย จากหนามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้สำหรับเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องเชื่อว่าหลายท่านหลายคนนะคะ ที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คิดว่าต้องคิดเหมือนกันแน่นอนเลยว่า ตั้งแต่วันแรกที่รับมาไอสุนพรคือแบบโอ้โหเป็นเด็กที่แบบว่าไม่สดใสเอาง่ายๆเลยคือเป็นเด็กที่ไม่สดใสเลย แล้วตั้งแต่มาอยู่ในเอาองค์กรนี้เนาะมาอยู่กับพ่อจ๋ารู้สึกว่าเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสขึ้นอย่างมาก เนี่ยถ้าแฟนคลับท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นยังไง เออสำหรับเรื่องราวตั้งแต่ว่าวันแรกอีหลาจนถึงวันนี้อะมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะว่าท่านน่ะมีความคิดเหมือนเราไหมว่าเนี่ยเด็กคนนี้คือแบบว่าอ่าเปลี่ยนไปเยอะมาก เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ พี่น้องค่ะเยอะแบบว่า โอ้โห หนามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้สำหรับอาอายสกุณาพรก็คือนี่แหละ ได้ไปเห็นไปเห็นเป็นโพสต์ละเป็นโพสต์ตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วนะคะ ของบอสนกพงศกร แล้วทีนี้นะบอสก็คือได้แชร์ออกมาว่าเนี่ย อ่าจะหนึ่งปีแล้วสำหรับสำหรับที่อีหลางมาอยู่ในวันนี้คือเนี่ยบอกว่าแป๊บเดียวจะหนึ่งปีแล้ว วันแรกแล้วยังไง วันนี้ก็คือรักมากกว่าเดิมและห่วงมากกว่าเดิมนี่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นรูปที่สามคนอ่าเนี่ยพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ พี่น้องค่ะกระเป๋าใส่เสื้อผ้าของอีหลาเนี่ย ก็คือเป็นวันแรกที่แบบว่าโอ้โหพี่น้องคะบอกเลยว่า ผิว เรื่องผิว เรื่องหน้าตา เรื่องแบบว่าทุกเรื่องอะตั้งแต่มาอยู่กับบอสอันนี้คือแบบ เราแบบว่าคิดนะพี่น้องคะอ่าเฮาลองคิดเบิ่งแบบรู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่กับบอสอายสุนพรคือแบบว่าเติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้า อ่าถ้าบอสไม่มาเจออาอายสุนพร ไม่รู้ว่าป่านนี้อาอายจะเป็นอย่างไร พี่น้องคะพี่น้องเสือบอกว่าเด็กคนนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่เจอกับพ่อจ๋าไม่ใช่ตอนนี้จะไปเรียนมากับบ้านมาเฮ็ดเวียกซอยปูกัญญามาขนทรายมาสอนสีแบบว่า นึกไม่ออกเลยว่าน้องอ่ะ ถ้าไม่ได้มาถ้าไม่ได้ไม่มาเจออ่ะ ไม่ได้มาเจอกับพ่อจ๋าจะเป็นยังไงคือแบบว่าโอ้โห ดีแล้วล่ะ พี่น้องคะดีแล้วที่ได้มาเจอพ่อจ๋าในวันนี้ แล้วคือวันนี้คือแบบว่า ณปัจจุบันของน้องอะคือแบบว่าโอ้โห ดีมากเป็นเด็กที่มีคุณภาพแบบหนึ่งระระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะสำหรับอายสุนทรและกะสำหรับที่เฮ้านะคะพี่น้องคะเฮ้าเนาะสังเกตซาเบิงคือแบบว่าโอโอเคเลยแหละสำหรับตั้งแต่มาอยู่กับพ่อจ๋าคือแบบดีขึ้นมากๆ แล้วทีนี้พี่น้องคะมาเปิด จะมาเปิดคอมเมนต์นะคะสำหรับแฟนคลับที่ได้ออกมาพูดถึงในเรื่องวันแรกแล้วก็ในเรื่องของอสุรพรกับพ่อจ๋าว่าเป็นยังไงเนี่ยพี่น้องคะคอมเมนต์เนี่ยป้าออยเนี่ยขึ้นมาอันดับแรกเลย บอกว่าเนี่ยจำวันแรกที่ไปรับคือจำขึ้นใจมาก รักและห่วงใยอยู่ห่างนะอยู่อยู่ห่างนะคะหมาน้อยเนี่ย คนอยู่ใกล้ชิดคนอยู่ไหนก็คือรักและเอ็นดูอีหลาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ แฟนคลับแต่ละคนแบบว่าโอ้โหกอดเอาลูกกอดเอาลูกแล้วพาลูกก้าวต่อไปเด้อพ่อจ๋า ร้องไห้ตั้งแต่วันแรกที่พ่อจ๋ากับย่าจ๋าไปรับเลยค่ะเอ็นดูมากผลนะพี่น้องคะ โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากอาอายโตขึ้นเยอะเลย แล้วก็ย่าขอให้หนูเชื่อฟังนะคะ วันแรกแล้วยังไงวันวันต่อมาก็รักเหมือนเดิมค่ะรักนะคะหลานสาวคนสวยของป้า จากแต่ก่อนรักพ่อจ๋าเดี๋ยวนี้มีลูกมาเพิ่มคือรักทั้งสองค่ะ แล้วก็รักทั้งคู่เลย แล้วก็ห่วงใยทั้งสองคู่ทั้งสองเลยค่ะ แล้วคือรักยังไงก็คือยังเคียงข้างเหมือนเดิมนะคะ รักจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ รักพ่อจ๋าที่มีลูกสาวมาเติมเต็มหัวใจ ก็คือพี่น้อง แฟนคลับ ทุกคนที่อ่าเป็น เอฟ ซี เป็นแบบว่าติดตามบอสนกอยู่แล้วอ่ะ ยิ่งแบบอีหลามาเติมเต็มอ่ะยิ่งอีหลาเข้ามาในชีวิตอ่ะ ยิ่งรัก ยิ่งรักทั้งสองเข้าไปกันใหญ่เลย เนี่ยเข้าพูหนึ่งเลยพี่น้องคะรู้สึกว่าติดตามบอสตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอาสุนพรเข้ามาเนาะก็รู้สึกว่าโอโอเค ชีวิตก็ราบรื่นดีทีนี้ มีอีหลาเข้ามามีลูกสาวเข้ามาแห่แบบว่าโอ้โห ชีวิตคือเหมือนกับมันฟื้นฟูขึ้นมาอีก แค่แบบว่าราบรื่นเนาะราบรื่นฟื้นฟูเหมือนเหมือนเดิมแหละแต่นี้อีหลาเข้ามาคือแบบฟื้นฟูขึ้นสองคูณสองเลยก็ว่าได้สำหรับบอสนกนั่นเองซ่าสังเกตเพื่อนมากนะคะซ่าเป็น เอฟ ซี มากแหละ รู้สึกว่าตั้งแต่อาสุนพรเข้ามาคือ รู้สึกว่าร่างกายบอสนกค่ะกระชุ่มกระชวยอย่างมากเลย รู้สึกว่ามีกำลังแรงใจรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานในการทำอะไรต่างๆเนาะเพราะมีลูกสาวคนสวยคนน่ารักอยู่เคียงข้างเสมอมา โอ้โหเนี่ย ติดตามตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้รักครอบครัวเสียงวิหกอย่างมากเลยค่ะ แฟนคลับบอกโอ้โหพี่น้องคะแล้วก็ทั้งชีวิตไม่เคยดูหมอรำตอนนี้ชอบและติดตามตลอดเลยค่ะ ชื่นชอบการเลี้ยงดู เออ ชื่นชอบการเลี้ยงดูการสั่งสอนของพ่อจ๋ามากเลยค่ะ ได้ทั้งกำลังใจและขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ และถ้าวันไหนโชคดี และมีโอกาสอยากจะไปพบอยากจะไปพบตัวจริงค่ะอ่าแต่ตอนนี้ได้ดูแค่ในจออืมเชื่อว่าถ้าแม่ท่านดีนะคะ ได้ไปเจอตัวจริงคือแบบต่างจะตกหลุมรักเป็นอย่างมากเลย แค่อยู่ในจอ แค่ดูอยู่ในจออะยังแบบตกหลุมรักแล้ว ถ้าตัวจริงคือจะขนาดไหนคะ คุณแม่คะลองไปดูสักวัน ฤดูกาลปีที่ห้าอะถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ขอให้ได้ไปดูนะคะสำหรับหมอรำเสียงหกก็คือสำหรับแบบว่าองค์กรเนาะในทีมงานนี้ เยอะจริงๆแฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากแล้วก็แต่ละคอมเมนต์คือเป็นคอมเมนต์ที่ดีสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะติดตามแต่วันแรกค่ะไปรับแล้วก็ตอนนี้คือยังติดตามตลอดนะคะพ่อจ๋าลูกจ๋าไม่เคยดูหมอลำเลยแต่ตอนนี้ติดตรึมเลยค่ะหมอรำเสียงของนกพงศกรและทุกคนในองค์กรเสียงวิหกอ่า อีหน่อยดังแบบแมบเลเลฮักคือเก่าแหละจ้าอีกสี่วันครบสิบเดือนค่ะที่พ่อจ๋าไปรับมานะคะหลังแต่วันแรกคู่บุญคู่บารมีเคยสร้างร่วมกันมาค่ะพ่อจ๋าลูกจ๋า พี่น้องคะ ใช่ค่ะติดตามมากเลยตอนนี้คือโตเป็นสาวแล้วพี่น้องคะสาวน้อยในป่ามันในวันนั้นพ่อจ๋าทุกชีวิตว่าใหม่เป็นซุปตาเป็นซุปเป็นซุปเปอร์สตาร์จิ๋วในวันนี้อาอายคือลูกสาวคู่บุญคู่บารมีของพ่อจ๋าขอบคุณสองมือพ่อจ๋านะคะที่ปั้นดินให้เป็นดาวเนี่ยแหละค่ะเป็นในพี่น้องคะแฟนคลับคือแบบว่า พูดได้ดีมากขอบคุณมือสองข้างของพ่อจ๋าที่ปั้นดินให้เป็นดาวจนถึงทุกวันนี้อืมพี่น้องเป็นจังใดล่ะโอ้โห ตกมาปีนี้เป็นสาวแล้วค่ะไอสุนพร ส่วนมากพี่น้องคะแฟนคลับเป็นแม่จะบอกว่า ตั้งแต่ไอสกุณพรเข้ามา รักตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังรักและที่สำคัญคือรักมากๆห่วงมากๆรักเพิ่มเติมในทุกๆวันเพราะว่านี่แหละเด็กรู้สึกว่าเด็กคนนี้คือแบบว่าเพิ่นกามีความแบบว่ายังไงล่ะพี่น้องคะสร้างเสียงหัวเราะเออสร้างเสียงหัวเราะให้คนรอบข้างได้อย่างท้าโถมเลยก็ว่าได้แล้วคือในการร้องการรำเนาะคือแบบว่าใครได้ฟังก็ต่างตกหลุมรักในน้ำเสียงของน้องน้ำเสียงของอาสุนพรเนี่ยก็คือแบบว่าสุดยอดแหละสำหรับในวันนี้ในเรื่องราวนี้นะคะที่เราได้มาพูดกันในเรื่องที่ว่าเออเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็ครบปีแล้วนะสำหรับที่อีหลาของเรานะคะได้มาอยู่ในองค์กรเสียงหกได้มาเป็นลูกสาวของพ่อจ๋าคือยินดีแล้วก็ขอให้ทุกๆวันนะคะขอให้แบบว่าอีหลาเนาะมีแต่ความสุขแล้วก็อย่าทิ้งเรื่องการเรียนนะคะขอให้การเรียนคือแบบมาอันดับที่หนึ่งเลยขอให้อีหลาแบบเรียนรู้การร้องการรำการเรียนควบคู่กันไปด้วยขอให้แบบว่าเดินทางไปไหนเนาะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะสุนพรนี่แหละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับเด็กของข่าวอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ